สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันนะครับนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับที่ 29 เดือนสิงหาคมนะครับใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะฮะ ก็วันนี้นะครับในเรื่องของฤกษ์งามยามดีมีครับวันนี้เป็นวันของการตัดนะครับตัดอะไรบ้างบางคนก็ตัดผมนะฮะตัดเล็บนะครับตัดผมนี่ไม่แน่ใจว่าร้านบางแห่งอาจจะยังไม่เปิดนะครับแต่เราอาจจะเล็มๆบ้างก็ได้แต่บางคนก็อาจจะตัดผมด้วยตัวเองก็มีนะฮะ รวมไปถึงนะครับเรื่องของการตัดต้นไม้นะครับหรือว่าเอาของที่ไม่ใช้ออกไปนอกบ้านนะครับ ในสมัยก่อนเวลาที่เขาเป็นวันสำคัญสำคัญในเรื่องของการตัดการเอาของที่ไม่ใช้ออกไปนอกบ้านก็ถือว่าของที่มันแตกหักร้าวนะครับหรือว่าของที่มันใช้ไม่ได้นะฮะเขาก็จะไม่ค่อยเอาไว้ในบ้านนะครับเขาถือว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่เป็นมงคลอะไรแบบนี้นะครับแต่ยุคปัจจุบันคือถ้ามันไว้มันก็เกะกะมันก็รกนะฮะมันก็จะพังไปใหญ่ก็เผื่อว่าใครที่มันจะนำไปมอบให้ใครที่เขาใช้ได้ก็ได้เกิดประโยชน์นั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของการตัดใจอะไรประมาณนี้นะตัดใจจากอะไรก็ตามนะครับก็เริ่มต้นวันนี้ได้หรือว่าคุยเรื่องการตัดใจอะไรก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องของเลขมงคลนะฮะ เมื่อวานไม่ได้พูดใน นัดสตอรี่นัดกันนะฮะเพราะว่าลืมนะครับแล้วก็มาวันนี้แล้วครับไม่ลืมฮะวันนี้ครับวันอาทิตย์นะครับเลขมงคลนะครับมีดังนี้ครับเลขแรกคือเลข3นะครับเลข9นะฮะแล้วก็เลข7นะครับแล้วอีกเลขหนึ่งคือเลข5นะครับส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข6นะครับสีที่ถูกโฉลกนะครับในช่วงวันนี้จะเป็นสีเขียวนะครับคุณจะเขียวอะไรก็ได้เขียวสว่างเขียวเข้มๆเขียวอเมซอนหรือว่าเขียวมืดๆเข้มๆพวกนี้นะครับหรือว่า สีต่อมาครับคือสีเหลืองนะครับแล้วก็สีส้มนะครับแล้วก็สุดท้ายคือสีน้ำตาลนะฮะ คราวนี้นะครับเรื่องของสีที่ไม่ถูกโฉลกบ้างนะครับวันนี้เป็นสีฟ้านะครับที่ไม่ค่อยใช้กันนะฮะ ก็วันนี้นะครับ แสดงความยินดีต่อแมนยูนะฮะได้คริสเตียโนโรนัลโดนะครับกลับมาแล้วนะแกไปต้องเป็น10กว่าปีนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้กลับมาแล้วนะครับอายุ36เศษผมดูดวงแล้วมาแล้วรุ่งนะครับมาแล้วยิงแหลกเลยแล้ว มาแล้วน่ากลัวมากนะครับก็ดีใจด้วยนะฮะสำหรับแฟนแมนยูนะครับมีข่าวนึงนะครับข่าวของ ประเทศจีนนะครับวันนี้อ่านแล้วเขาบอกว่าเขาเรียกว่าเขาจะเริ่มเบรกนะครับในการทำงานแบบ996นะมันจะมีการทำงานคนจีนจะเล่นเรื่องตัวเลขเยอะเหมือนกันนะครับเขาก็ใช้นโยบายห้ามนะครับทำงานแบบ996 9คืออะไรไหมฮะ9ก็คือทำงานตอน9โมงเช้านะครับแล้วก็เลิกงานตอน3ทุ่มนะฮะมันจะมีบริษัทบางแห่งนะไม่ใช่ว่าทุกแห่งนะครับบางแห่งเขาก็อาจจะทำงานช่วงหลังๆจะทำงานกันเยอะหน่อยพวกบริษัทพวกเทคโนโลยีพวกนี้นะครับเพราะว่างานหรือว่าระบบนะครับมันรัน24ชั่วโมงเลยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำงานแบบ99นะครับ6 6นี่คือ6วันนะฮะคือตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ประมาณนี้นะครับเขาก็มองเห็นว่านโยบายนี้มันทำให้ คนนะครับมีประสิทธิภาพที่ลดลงแล้วก็มันมีคนแบบเจ็บป่วยไข้ล้มหายตายจากนะครับบางทีผลพวงของการทำงานหนักเนี่ยแน่นอนว่าร่างกายมันทำงานเต็มที่นะฮะเริ่มงานตั้งแต่ 9 โมงเช้าคิดดูสิว่าเราไปเลิกงานตอน 3 ทุ่มนะฮะ แล้วอย่างหนึ่งนะครับเวลาเขาทำงานเขาทำแบบเต็มที่นะครับคือจะไม่ค่อยจะใช้ เหมือนกับเดี๋ยวชงกาแฟได้เดินเล่นเดี๋ยวคุยเดี๋ยวเมาอะไรก่อนอะไรประมาณนี้ครับเขาก็ทำเขาเต็มที่ฉะนั้นเมื่อทำเต็มที่ตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับถึง 3 ทุ่มนะฮะ มันก็ 12 ชั่วโมงเนาะแล้วก็ 6 วันต่อสัปดาห์อีกนะครับเขามองว่าพลเมืองเขามันจะลดประสิทธิภาพแล้วก็ปัญหาของไม่ใช่แค่เจ็บไข้ได้ป่วยส่วนตัวนะครับปัญหาครอบครัวมันจะเกิดนะฮะเขาเลยมองผลพวงว่าอะไรที่มันจะเป็นเอฟเฟกต์ในการทำงานหนักบ้างนอกจากโรงพยาบาลคนจะเข้ามากขึ้นแล้วก็เรื่องของความแตกแยกของครอบครัวนะครับเป็นสถาบันหลักของบ้านของประเทศนะฮะฉะนั้นบางทีมันเลยทำให้ มองเห็นจุดนี้นะครับจริงๆเนี่ยเมื่อหลายๆเดือนที่ผ่านมานี่เขาเรียกว่านโยบายจำกัดเรื่องของพลเมืองเขานะฮะเบรกหลายอาชีพแล้วก็หลายธุรกิจเลยนะ อย่างยกตัวอย่างอย่างติวเตอร์นะฮะเมืองไทยเรานี่ติวเตอร์นี่ยังแบบ แรงเนาะ มันว่าจะติวแต่ละสำนักก็มีแต่ละแห่งนะครับก็เยอะมากเลยนะฮะของจีนเขาเบรกนะฮะไม่ให้มีติวเตอร์เลยเพราะว่า1บางคนก็บอกว่าค้ากำไรเกินควรก็2บอกว่ามันเหมือนกับ ระบบการศึกษามันจะมีปัญหานะครับเพราะว่าเหมือนกลายเป็นว่า ตอนที่เรียนในห้องเรียนนะครับปรากฏว่าเราไปเวลาสอบมันคนละข้อมูลหรือคนละข้อสอบคนละชุดกันเลยนะครับมันก็เลยมองว่าแล้วมันไปหาข้อสอบหรือหาความรู้ได้ในติวเตอร์เฉยเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่รู้ว่าจะมีระบบการศึกษาไว้ทำอะไรถูกไหมฮะฉะนั้นก็เลยหาวิธีนะครับตอนนี้ค่อนข้างตัดตอนนะครับติวเตอร์หายเก็บเกือบทั้งหมดแล้วนะครับจากเยอะๆมากเลยนะจนหายเกือบหมดแล้วก็ค่าตัวติวเตอร์นี่สูงสูงกว่าไทยอีกนะฮะนี่เขาก็จำกัดตัวนี้เพื่อที่ให้ระบบการศึกษามันยังอยู่ในกรอบแล้วก็พัฒนาการศึกษาโดยเรียกทางตรงแทนนะครับไม่ต้องไปหาข้อมูลหรือหาความรู้ข้างนอกเป็นหลักนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องเกมนะฮะบริษัท Tencent บริษัทใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของเกมแล้วก็พวกเทคโนโลยีทั้งหลายนะฮะ เขาก็ใช้เรียกว่าตัดตอนเหมือนกันนะครับบริษัทนี้ถือว่าเป็นบริษัทใหญ่มากเลยนะถูกไหมฮะเวลาที่เทคโนโลยีหรือว่าหุ้นนี่ราคาสูงแพงนะฮะเขามองว่าเกมเนี่ยมันทำให้เด็กและเยาวชนนะครับมันเป็นหลงมากเกินเขาว่ามันดีไหมมันก็ดีในมุมถ้าใช้ให้มันเกิดประโยชน์ถูกไหมฮะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะเกมก็ดีผมก็ยังเล่นอยู่เลยเพียงแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันหมกมุ่นนึกออกไหมฮะสำหรับคนที่เล่นแล้วสนุกเล่นแล้ว มีความรู้หรือเล่นแล้วบันเทิงอะไรก็ตามนะครับแต่บางคนแบบเล่นทั้งวันทั้งคืนนะฮะแล้วสังคมไม่เอานะครับบางคนครอบครัวไม่เอาแล้วก็หาเงินนะครับมาเติมอย่างเดียวเลย เนี่ยกลุ่มนี้นะครับแล้วมันจะขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆเขาเลยมองว่าระยะยาวมันอันตรายนะครับต่อครอบครัวแล้วก็ต่อพื้นฐานของสังคมแล้วก็ต่อประเทศได้เขาก็เลย เรียกว่าหาวิธีนะครับคุยกับบริษัท Tencent นะครับซึ่งบริษัททำเกมนะฮะเขาก็เลยจำกัดว่าเดี๋ยวต่อไปคนที่อายุต่ำกว่า 12 นะครับจะ หาวิธีจำกัดคนกลุ่มตั้งแต่ 12 ลงมานะครับคือให้ใช้ชีวิตตามปกตินะฮะแล้วก็ เรื่องของเกมเขามองถึงว่าคล้ายกับเป็นยาเสพติดนะครับหรือว่าเป็นเหมือนฝิ่นในสมัยจีนยุคนู้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยหาวิธีที่จะจำกัดตัวนี้ด้วยนะครับเห็นไหมเขาก็เริ่มสร้างเขาเรียกฐานของสังคมใหม่ของเขาเนาะ และอีกอย่างหนึ่งครับวงเล็บอีกอันหนึ่ง แจ็คหม่านะฮะอันนี้อาจจะเคยได้ยินแล้วเขาว่าบริษัท ของแกนะฮะอาลีบาบานะครับแล้วก็ตอนแรกเราจะทำแอนท์กรุ๊ปนะครับเป็นเหมือนกับเสมือนกับธนาคารที่ ธนาคารดิจิตอลนะครับคือมันไม่ต้องมีพนักงานนึกออกไหมแต่ว่าเป็น เหมือนกับธนาคารแบงค์ทิปอะนะมันเหมือนเวลาที่ปล่อยกู้ได้นะครับหรือว่าทำธุรกิจธุรกรรมทุกอย่างได้ผ่านแชทผ่านอะไรพวกนี้นะครับคล้ายๆกับเรามีไลน์อะแล้วถ้าไลน์เราโอนเงินได้นะครับทางไลน์นี่นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นแบงค์มันก็จะหายไปถูกไหมแล้วก็โอกาสที่บริษัทใหญ่บริษัทเดียวก็จะคุมนะครับทั้งประเทศเลยมันเกิดได้เพราะฉะนั้นเขาเลยว่าไม่ให้มีใครที่ผูกขาดในการค้านั่นเองนะฮะและข้อมูลทุกอย่างของจีนถ้าสมมุติว่าเข้าไปในบริษัทใดบริษัทหนึ่งใหญ่ๆบริษัทเดียวเนี่ยมันมีโอกาสที่ถ้าบริษัทนั้นอยู่ดีมันมีเหตุให้ล้มไปหรือมีปัญหาอะไรไปมันสะเทือนทั้งหมดเลยทั้งรากของประเทศนะฮะเขาก็เลยโดนจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทใหญ่ๆตอนนี้ของจีนเนี่ยโดนนะครับเบรกไว้หัวทิ่มหัวตำเต็มหมดเลยนะฮะใครที่เป็นบริษัทที่ผูกกับตลาดของอเมริกาหรือตลาดของตัวเองนะครับช่วงนี้ราคาหุ้นดิ่งติ้วติ้วติ้วเลยนะครับจริงๆเขาไม่ได้มองว่ามันจะหุ้นตกตอนนี้แล้วมันจะแย่ต่อประเทศนะเขามองระยะยาวนะครับพื้นฐานของสังคมพื้นฐานของประเทศนะครับเป็นหลักเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ให้กลุ่มทุนใดกลุ่มทุนหนึ่งแล้วก็อย่างหนึ่งเขาก็เลยสร้างมาตรการอย่างหนึ่งว่า บริษัทไหนที่รวยนะครับต้องช่วยคนจนนะครับหรือหาวิธีที่จะแบ่งปันหรือหาวิธีที่จะสร้างงานหรือหาวิธีที่จะเรียกว่าสร้างสังคมนะครับร่วมกันคือไม่ให้แบบรวยเดียวแล้วผูกขาดอย่างเดียวแล้วต้องมา control นะครับเศรษฐกิจของประเทศด้วยเขาไม่เอาแบบนั้นนะครับมันก็เป็นแต่ละประเทศไปนะเพราะว่าบางทีมันจะบอกว่าบ้านเราบ้านเขาหรือว่าเราจะมองตะวันตกตะวันออกคือมันแต่ละประเทศก็แล้วแต่นโยบายนะครับที่ใช้แล้วเหมาะกับสังคมเขาแล้วกันนะครับโอเคนะ ก็มาเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนนี้ประเทศแล้วก็ทั่วโลกเขาเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับโอเคครับมาดูดวง12ราศีกันครับชาวราศีเมษพฤษภแล้วก็ราศีเมถุนนะครับ3ราศีนี้นะครับในช่วงนี้เรียกว่าวันนี้วันอาทิตย์นะครับบางคนจะได้พักนะฮะแต่ว่าคนราศีเมษเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับ ทำอะไรอยู่ตลอดเวลานะฮะไม่ชอบพักเวลานอนก็นอนทีเดียวเลยนะครับแต่ถ้าเอาจริงๆเป็นคนที่นอนหลับเนี่ย ใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วก็ตื่นก็เช้านะครับหรือบางคนก็อาจจะประเภทแบบมีอะไรทำได้ทั้งวันนะครับนี่แหละวันนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับบางทีมันเป็นวันหยุดนะครับก็อาจจะมีกิจกรรมอะไรทำนะครับโดยทั้งวันเลยเมื่อไหร่ที่ตื่นปุ๊บโอ้คราวนี้ละกิจกรรมบานเลยนะฮะจะให้แบบนั่งนั่งนอนนอนนะครับเอาจริงๆยากนะฮะใครที่อยู่ราศีนี้แล้วนั่งนั่งนอนนอนนี่ให้รู้ว่าคุณเป็นคนส่วนน้อยของราศีเมษนะเอาจริงๆคนส่วนใหญ่นะครับของราศีนี้หาได้ทำได้ตลอดฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันที่ยุ่งๆนิดนึงอาจจะมีอะไรที่ทำหลากหลายอย่างนะครับเขาว่ายุ่งไม่ใช่ยุ่งที่แบบแก้ไม่ได้นะยุ่งแล้วแก้ได้หรือเอาตัวเองทำตัวให้มันยุ่งมากกว่านะครับแล้วก็ในช่วงวันนี้มันมีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับ1บ้านนะครับ2เรื่องของการเดินทางระยะสั้นๆก็3มีดวง จะเรียกว่าหา กิจกรรมใหม่ๆทำนะครับหรือบางทีจะเรียกว่าแก้ปัญหาอะไรบางอย่างนะครับเดี๋ยวฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่ทำอะไรจุกจิกมากกว่าคงไม่ได้ทำอะไรเป็นแบบเรื่องเป็นราวใหญ่ๆเรื่องเดียวอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นวันนี้กิจกรรมสร้างหลากหลายอย่างได้หรือว่าวางแผนเอาไว้หลากหลายอย่างก็จะสำเร็จนะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังวันนี้ช่วงนี้คือการติดต่อการเดินทางนะครับเผื่ออาจจะมีเรื่องการเลื่อนนัดผิดนัดนะหรือว่าบางทีอาจจะเป็นเรื่องของแบบทำอะไรแล้ว มันยุ่งกับไอ้สิ่งนั้นนะครับมากเป็นพิเศษนะครับแต่โดยรวมผมว่าวันนี้นะครับ1ยุ่งๆ2เรื่องของความรักดีกว่านะในช่วงนี้คนที่โสดวันนี้คุยกับใครก็รู้สึกว่ามันมีความสุขนะครับฉะนั้นคุณอยากมีความสุขก็ลองคุยกับใครก็ได้นะ แต่ต้องคนที่เราถูกใจในระดับหนึ่งนะเรียกว่าช่วงนี้มุมดาวความรักวันนี้นะครับก็ยังสดใสนะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณอาจจะคุยกับคนที่เราชอบก็ได้หรือว่าจีบใครก็ได้นะครับหรือบางคนอาจจะ อยู่กับคนที่ตัวเองรักก็ได้นะครับคนที่มีคู่มีแฟนนะครับอยู่กันหรือว่าจะไปไหนมาไหนทำกิจกรรมร่วมกันไปทำบุญอะไรร่วมกันนะครับสร้างกุศลผลบุญนะครับไปคู่กันเลยนะครับหรือบางทีอาจจะอยู่บ้านเลยแล้วก็มีกิจกรรมอะไรทำร่วมกันวันนี้ก็มีความสุขดีแล้วกันนะเอาจริงๆก็ เงินนะครับงานความรักนะครับดู วันนี้เรียกว่าอาจจะไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากนักแล้วก็หมดวันแล้วเนี่ยเคยเห็นไหมว่าบางวันมันเป็นแบบนี้นะบางสัปดาห์มันเป็นแบบนี้คือทำอะไรก็ลุกกระจุกกระจิกสนุกบ้างเซ็งๆบ้างพักบ้างนอนบ้างเอาหมดวันแล้วนี่คือวันอาทิตย์แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำอะไรทำไปเถิดแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายดูนิดนึงนะระวังเรื่องของร้อนในภูมิแพ้นะฮะและอีกอย่างนะครับในช่วงนี้มีดวงยังมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวอยู่นะครับฉะนั้นวันนี้ทำในสิ่งที่อยากทำแล้วกันเอางี้ดีกว่านะครับโอเคเรามาชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงวันนี้พื้นดวงนะครับในวันนี้เป็นวันดีนะฮะจริงๆวันนี้ดาวคนราศีพฤษภดาวพระจันทร์นะครับโคจรทับลัคนารับทับคนราศีพฤษภฉะนั้นพระจันทร์มันให้ความอิ่มเอิบแช่มชื่นนะครับวันนี้คุณจะรู้สึกได้ว่าหน้าจะบวมๆนิดนึงหรือก็น้ำหนักมันจะขึ้นนิดนึงนะลองดูสังเกตดีๆนะในช่วง2วันนี้นะครับวันอาทิตย์จันทร์ประมาณนี้นะฉะนั้นวันนี้ก็ทานอะไรอาจจะ อร่อยเป็นพิเศษหรือว่ามีอะไรกินจุกจิกไปเรื่อยๆหรือว่าลดน้ำหนักลงยากหรือว่าอาจจะดูกระจกแล้ววันนี้ทำไมหน้าแก้มตุมๆแปลกๆนะคืออิ่มๆประมาณนี้นะครับพระจันทร์มันทับแล้วก็ประการอย่างหนึ่งนะครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของการหาอะไรสนุกๆทำมีแล้วก็คุณอาจจะได้กินของอร่อยได้เจอคนที่ถูกใจหรือว่าได้ ทำกิจกรรมที่เราชอบนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้แต่ต้องระวังอย่างนะ อุบัติภัยหรือว่ามีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวในบ้านของเราหรือในเคหสถานที่เราอยู่อาศัยนะฮะบางคนอาจจะเดินทางไปบ้านเพื่อนบ้านญาตินั่นก็อาจจะมีเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวอะไรสถานที่ดังกล่าวนั้นได้นะครับฉะนั้นช่วงนี้ทำอะไรต้อง ระมัดระวังแล้วกันนะทำอะไรบางทีอาจจะเร็วเกินบางทีอาจจะมี เหตุอะไรก็ได้นะที่ทำให้เราเจ็บเนื้อเจ็บตัวแล้วก็ป่วยไข้ไม่สบายด้วยนะครับในช่วงนี้อีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้ของในบ้านพังนะฮะอาจจะต้องซื้อของใหม่เครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ วันนี้ระวังคนทำให้คุณหงุดหงิดอารมณ์นะฮะอาจจะมีบ้างแล้วกันบางทีมันก็3 วันดี4 วันไข้นะครับบางทีก็วันนี้แหละมันจะเป็นวันไข้แปลว่าวันนี้อาจจะหงุดหงิดกับใครบางคนแค่นั้นเองแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะฮะวันนี้ดูแลเรื่องของบุพการีนิดนึงครับระวังท่านป่วยไข้ไม่สบายด้วยนะครับแล้วก็ระยะนี้ท่านที่มีไอเดียนะครับวันนี้นะอยากทำอะไรให้รีบทำนะครับวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะราบรื่นในระดับหนึ่งคนที่ทำงานในวันนี้ต้องระมัดระวัง1เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะครับข้อ2ดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวมันก็ยังเกิดข้อ3มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของหายหรือว่าของพังอะไรพวกนี้นะฮะก็ save ตัวเองหน่อยละกัน ต่อมานะครับเรื่องความรักดีกว่าคนที่โสดนะครับในช่วงวันนี้ก็เรียกว่าคุยกับใครรู้สึกมีความสุขหรืออาจจะ จีบใครนะครับในช่วงนี้หรือวันนี้นะครับจีบแล้วติดหรือว่าจีบแล้วมีความคืบหน้าที่ดีขึ้นนะฮะหรือมีความสุขขึ้นในการพูดคุยก็ได้ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนวันนี้ก็ จะได้ทำอะไรร่วมกันหรือว่ามีกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันอะไรประมาณนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคือ1แฟนป่วยนะครับ2อาจจะมีเหตุปัจจัยคุยอยู่ดีๆแล้วก็มีหักมุมนะฮะหักมุมทะเลาะหักมุมเคืองอะไรก็มีแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ต้อง save อารมณ์แล้วก็คำพูดวาจาเราด้วยวันนี้มีโอกาสทำบุญสร้างกุศลบ้างก็จะดีเนาะแล้วก็เคลียร์บ้านจัดบ้านดีครับแล้วก็วันนี้ทำอะไรที่เกี่ยวกับรถนะครับหรือว่าการเดินทางหรือว่าล้างรถดีครับอยู่นี่เหมาะการตัดเอาของที่ไม่ใช้ออกนอกบ้านอะไรประมาณนี้นะครับดีเป็นพิเศษนะฮะโอเคต่อมาชาวราศีเมถุนนะครับในช่วงวันนี้พื้นดวงการเดินทางระยะสั้นๆนะครับวันนี้ก็ติดติดขัดขัดนะครับหรืออย่างน้อยคุณอาจจะเดินทางไปไหนและสถานที่นั้นปิดสถานที่นั้น มีของไม่ครบนะครับหรือว่าสถานที่นั้นอาจจะเหมือนกับว่า ไปแล้วหงุดหงิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะฉะนั้นวันนี้ไปไหนมาไหนก็ระวังหงุดหงิดสถานที่นั้นหรือว่าหงุดหงิดการเดินทางกันนะฮะในช่วงนี้ท่านที่มีโอกาสนะครับที่จะหา รายได้พิเศษนะครับ ช่วงนี้ผมว่าคนราศีเมถุนคุยนะครับเจรจาติดต่อต่อรองดีนะครับหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ปากใช้คำพูดดีเรื่องของการเดินทางนะครับหรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องการเดินทางดีนะครับแล้วก็ระยะนี้มันมีมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนิดนึงนะวันนี้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงกว่าปกติฉะนั้นแปลว่าอาจจะซื้อของ อยากได้ที่เราอยากได้นะครับ ไม่แบบอยากได้มานานเด้ออยากได้เมื่อครู่เนี้ยประมาณนี้นะคืออาจจะไปเห็นอะไรที่เราอยากได้คุณอาจจะเปิดนะครับในโทรศัพท์แล้วเจอนะครับร้านหรือว่าสินค้าที่เราอยากได้ประมาณนี้ครับก็เลยซื้อเลยนะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งในช่วงนี้ใครที่ทำงานนะครับเดี๋ยวนี้ต้องระวังหลุดตกหล่นเล็กๆน้อยๆหรือว่าขี้หลงขี้ลืมด้วยเนาะแล้วก็ในเรื่องของความรักนะฮะคนราศีเมถุนในช่วงนี้คำพูดดีวันนี้วันดีด้วยนะถ้าคุณจะพูดคุยโน้มน้าวใจใครนะครับก็ได้แล้วก็ จะไปไหนมาไหนก็ต้อง save ตัวเองนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้แน่นอนว่าโควิดมันก็ยังกังวลทำให้คนกังวลเยอะอยู่นะครับก็ save ตัวเองด้วยละกันส่วนคนที่มีคู่มีแฟนในช่วงวันนี้นะครับมุมดาวกลับเด่นนะครับเด่นแปลว่าการพูดคุยการใกล้ชิดการทำกิจหรือทำอะไรร่วมกันนะครับจะมีความสุขเพราะเผื่อวันนี้คุณอาจจะต้องไปแก้ปัญหาอะไรกับเกี่ยวกับคนที่คุณรักด้วยหรือว่าแฟนคุณด้วยนะบางทีเขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างแล้วคุณสามารถจะช่วยเหลือเขาได้นะครับตอนนี้ก็เป็นวันครอบครัวบางทีอาจจะได้ทำ มีญาติพี่น้องมาหาหรือเราไปหาญาติพี่น้องหรือว่าเราไปหาใครที่เราไม่ได้เจอกันมานานเลยประมาณนี้นะครับ รีบไปรีบกลับแล้วกันนะครับอย่าอยู่นานนะครับ save ตัวเองด้วยร่างกายนะครับยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะในสถานการณ์แล้วก็ดวงชะตาเรานะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับวันนี้มีดวงของกรดไหลย้อนนะครับข้อแรกเลยนะซึ่งมันจะมานะครับส่วนใหญ่จะมาพร้อมกันด้วยนะกับเรื่องของร้อนในนะครับในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังร้อนใน เจ็บคอด้วยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับในช่วงนี้คนราศีเมถุนถ้าเป็นไปได้ต้องระวังนะครับ ผู้ใหญ่หรือคนที่เรารู้จักนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายในช่วงวันนี้หรือได้ข่าวคนรู้จักเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเป็นโควิดอะไรก็ตามนะครับในช่วงนี้วันนี้หรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวหรือคนใกล้ในบ้านหรือหมู่บ้านเราก็ได้นะครับก็ต้อง save ตัวเราด้วยเนาะโอเคครับมาดูนะครับเรื่องของเสน่ห์คนราศีเมษนะครับในช่วงวันนี้ ราศีเมษอยู่ที่ใบหน้าครับวันนี้ใบหน้า อิ่มเอิบ เปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลมีเยื่อมีใยอะไรก็ตามนะครับคือให้หน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ดูสะอาดนะครับแล้วก็เสื้อผ้าวันนี้ยังเน้นความสว่างไว้ก่อนนะครับแล้วก็กิจกรรมในเรื่องการงาน วันนี้ทำอะไรก็ได้ก็ทำไปนะครับแต่ระวังอาจจะมีการเลื่อนนัดนะครับผิดนัดเลื่อนหน้าเลื่อนหลังอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ จะ เรียกว่ากิจกรรมในที่เกี่ยวกับบ้านนะครับวันนี้ก็เป็นวันดีนะครับแต่ระวังทะเลาะกับคนรอบข้างสักคนหนึ่งนะต้องระวังตัวนี้หน่อยความรักก็ดีนะผมว่าคุณทำอะไรกับแฟนคุณก็ดีนะฮะแล้วก็ต่อมาคนราศีพฤษภนะครับเสน่ห์คนราศีพฤษภเสื้อผ้าสีเข้มๆเข้าไว้นะอันนี้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ ดวงตานะครับพยายามทำตาให้มีพลังนะฮะทำไงก็ได้มีพลังนะอย่าทำตาตกตาละห้อยตาละเหี่ยแล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องของกิจกรรมที่ทำในวันนี้นะครับวันนี้ทำอะไรที่เกี่ยวกับบ้านต้องบาดเจ็บระวังบาดเจ็บหรือว่ามีของบางอย่างในบ้านเสียหายนะครับหรือว่าแตกหักร้าวรั่วซึมพังประมาณนี้นะมันจะอยู่แถวๆนี้แหละแต่ว่ามันก็จะเกิดเหตุอะไรเหล่านี้ทำให้เราห่วงกังวลหรือว่าต้องซ่อมอะไรใหม่หรือซื้อใหม่นะแล้วก็เรื่องของ การคุยเจรจาติดต่อต่อรองดีนะครับความรักดีนะฮะต่อมาเรื่องของคนราศีเมถุนนะครับเสน่ห์ของราศีเมถุนวันนี้อยู่ที่เสื้อผ้าทูโทนนะครับเสื้อผ้า2สี เสื้อสีหนึ่งกางเกงหรือกระโปรงอีกสีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ2สีใช้สีที่แบบเป็นมงคลของวันก็ได้นะครับจะ เสื้อหรือกางเกงอะไรก็ได้นะครับสักชิ้นหนึ่งเนาะแล้วก็เรื่องของ ปากนะครับใช้หน้ากากอันที่เราถนัดอันที่เราดูสวยงามหรือถ้าใครใช้ลิปสติกนะครับพูดคุยออนไลน์แล้วก็ตามก็เอาแบบสีเด่นๆนะฮะมาแบบลอยๆมาเลยแหละดีเป็นพิเศษแล้วก็กิจกรรมที่ทำในวันนี้นะครับมันมีดวงคนราศีเมถุนเนี่ย เกี่ยวกับบ้านดีนะผมว่าวันนี้อยู่กับบ้านหรือว่าเคลียร์อะไรที่เกี่ยวกับบ้านหรืออยู่กับคู่ครองคนรักก็โอเคนะเพียงแต่ว่าในระยะนี้นะครับมันมีเรื่องการเดินทางออกนอกบ้านจะมีปัญหาหงุดหงิดใจหรือว่ามีรถเสียหรือว่าอาจจะขลุกขลักนะออกนอกบ้านขลุกขลักรู้ไว้อย่างเดียวนะครับไม่รู้ขลุกขลักอะไรแต่ว่าให้รู้ว่าบางทีขลุกขลักบ้างไม่สบอารมณ์บ้างหรือว่าหงุดหงิดนะครับไปสถานที่ใดก็ตามก็ save อารมณ์ด้วยกันนะฮะโอเคครับขอจบแล้วเนาะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับคืนนี้เช่นเดิมครับวันนี้ก็นอนหลับฝันดีนะครับให้สดชื่นแจ่มใสนะครับแล้วก็ยืมแผ่เมตตาก่อนนอนเนาะแล้วก็ตื่นเช้ามานะครับก็ขอให้ทำสิ่งใดนะครับในวันอาทิตย์นี้สำเร็จสมปรารถนาครับเป็นกำลังใจเสมอมาครับสวัสดีครับ